นั่งกินข้าวเนาะเพื่อน เปิดงานมื้อแรก เปิดงานมื้อแรก หลังจากที่เป็นพนักงานพี่มาร์ค พี่เอไอ กะลุย ลุยต่อคือกัน <laughs> เพราะว่าต้องไปเอาเนาะ อัน เอาเนาะ อัน เติมพลังบวกกันมาเนาะ เติมพลังบวกบวกกันกลับมา เติมพลังบวกกันมาเนาะ เติมพลังบวกบวกกันกลับมา ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนาะ หลังจากปีใหม่ก็บ่ค่อยได้ไปปานใด ในอากาศ อากาศ เอาเนาะ อัน ติดภารกิจแหน่ อัน วันหยุดลูกเต้าก็มาหาแหน่จั่งซี้เนาะเพื่อนๆ คุณยายพากินข้าวมื้อนี้ ไปเฮ็ดกับข้าว แก๊สยายหมด ยายบ่ทันได้อันนี้อยู่ มื้อนี้ข้าวก็ซื้อเอา มีข้าวเจ้าอยู่ ยายอยากกินข้าวเหนียว สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กินข้าวกับคุณยายด้วยจ้า มื้อนี้ยายทิวนิวก็จะกินข้าวกับลาบเนาะจ้า มีลาบแล้ว เอาเนาะ อัน สำหรับอัน พนักงานโรงงานก็ลุยงานต่อ สำหรับอัน พาเพื่อนนั่งกินข้าวมา <laughs> ติดภารกิจแหน่ อันวันหยุดลูกเต้าก็มาหาแหน่จั่งซี้เนาะเพื่อนๆ คุณยายพากินข้าวมื้อนี้ ไปเฮ็ดกับข้าว แก๊สยายหมด ยายบ่ทันได้อันนี้อยู่ มื้อนี้ข้าวก็ซื้อเอา มีข้าวเจ้าอยู่ ยายอยากกินข้าวเหนียว ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนาะ หลังจากปีใหม่ก็บ่ค่อยได้ไปปานใด แก๊สหมด รอสั่งแก๊สเพิ่นอยู่ <laughs> กินข้าวกับคุณยายจ้ะเพื่อน ลาบปลา แก๊สหมด รอสั่งแก๊สเพิ่นอยู่ <laughs> กินข้าวกับคุณยายจ้ะเพื่อน ลาบปลา ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นอันย่างเนาะ กินผู้เดียวมื้อนี้ คุณยายกินผู้เดียวตลอดตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหินเนาะจ้ะเพื่อนๆ จะมีกาแฟ มีกาแฟแก้วหนึ่ง มากินข้าวกับยายเด้อ มื้อนี้ยายบ่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กินข้าวกับคุณยายเด้อจ้า มื้อนี้ยายทิวนิวก็จะกินข้าวกับลาบเนาะจ้า มีลาบแล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นอันย่างเนาะ กินผู้เดียวมื้อนี้ คุณยายกินผู้เดียวตลอดตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเนาะ นั่งกินข้าวเนาะเพื่อน เปิดงานมื้อแรก เปิดงานมื้อแรก หลังจากที่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนาะ หลังจากปีใหม่ก็บ่ค่อยได้ไปปานใด พาเพื่อนนั่งกินข้าวมา <laughs> ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนาะ หลังจากปีใหม่ก็บ่ค่อยได้ไปปานใด ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นอันย่างเนาะ กินผู้เดียวมื้อนี้ คุณยายกินผู้เดียวตลอดตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเนาะ ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนาะ หลังจากปีใหม่ก็บ่ค่อยได้ไปปานใด เติมพลังบวกกันมาเนาะ เติมพลังบวกๆกันกลับมา นี่ก็จะเป็นผักกาดหินเนาะจ้ะเพื่อนๆ จะมีกาแฟ มีกาแฟแก้วหนึ่ง มากินข้าวกับยายเด้อ มื้อนี้ยายบ่ นี่ก็จะเป็นผักกาดหินเนาะจ้ะเพื่อนๆ จะมีกาแฟ มีกาแฟแก้วหนึ่ง มากินข้าวกับยายเด้อ มื้อนี้ยายบ่ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นอันย่างเนาะ กินผู้เดียวมื้อนี้ คุณยายกินผู้เดียวตลอดตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเนาะ มันผักกาด ผักกาดหิน ติดภารกิจแหน่ อันวันหยุดลูกเต้าก็มาหาแหน่จั่งซี้เนาะเพื่อนๆ คุณยายพากินข้าวมื้อนี้ พนักงานพี่มาร์ค พี่เอไอ กะลุย ลุยต่อคือกัน <laughs> เพราะว่าต้องไปเติมพลังบวกกันมาเนาะ เติมพลังบวกๆกันกลับมา นั่งกินข้าวเนาะเพื่อนๆ เปิดงานมื้อแรก เปิดงานมื้อแรก หลังจากที่ไปเฮ็ดกับข้าว แก๊สยายหมด ยายบ่ทันได้อันนี้อยู่ มื้อนี้ข้าวก็ซื้อเอา มีข้าวเจ้าอยู่ ยายอยากกินข้าวเหนียว ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนาะ หลังจากปีใหม่ก็บ่ค่อยได้ไปปานใด อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหินเนาะจ้ะเพื่อนๆ จะมีกาแฟ มีกาแฟแก้วหนึ่ง มากินข้าวกับยายเด้อ มื้อนี้ยายบ่ สำหรับอันพนักงานโรงงานก็ลุยงานต่อ สำหรับอัน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กินข้าวกับคุณยายด้วยจ้า มื้อนี้ยายทิวนิวก็จะกินข้าวกับลาบเนาะจ้า มีลาบแล้ว นี่ก็จะเป็นผักกาดหินเนาะจ้าเพื่อนๆ จะมีกาแฟ มีกาแฟแก้วหนึ่ง มากินข้าวกับยายเด้อ มื้อนี้ยายบ่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กินข้าวกับคุณยายด้วยจ้ามื้อนี้ยายทิวนิ้วก็จะกินข้าวกับลาบเนาะจ้า มีลาบแล้ว มีผักกาด ผักกาดหิน มีผักกาด ผักกาดหิน นี่ก็จะเป็นผักกาดหินเนาะจ้ะเพื่อนๆ จะมีกาแฟ มีกาแฟแก้วหนึ่ง มากินข้าวกับยายเด้อ มื้อนี้ยายบ่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนาะ หลังจากปีใหม่ก็บ่ค่อยได้ไปปานใด ไปเฮ็ดกับข้าว แก๊สยายหมด ยายบ่ทันได้อันนี้อยู่ มื้อนี้ข้าวก็ซื้อเอา มีข้าวเจ้าอยู่ ยายอยาก